ใส่เครื่องลงไปเลย ต้มปลาใส่บักขามน้อยครับผม เครื่องเฮาก็มีข่า ตะไคร้ ใบบักหูด บักพริก แล้วก็บักขามน้อยนะครับ แล้วก็ใส่เกลือลงไปเลยครับครูบา นี่ โอ้ พี่น้อง ไปใส่ฮากฟันเทียมมา โอ้ เหงือกบวมเจ็บเลย กินหยังก็กินยากนะครับครูบา นี่ครับผม วัตถุดิบเฮา ปลานิล 2 โล อันนี้สิเป็นปลานิลมาจากหนองปลาไหลนะครับครูบา เบิ่ง ค่อยตักลง เต็มกระทะเลยไหมครับผม ตักใส่ลงไปเลย คุณหมอบอกว่า 2 เดือนจั่งไปพิมพ์ปากอีกรอบ พิมพ์ปาก 2 เดือนแล้วก็รออีกเดือนหนึ่งจั่งไปใส่ฟันปลอมเลยนะครับผม โอ้ กระทะมันอันน้อยโพดบ่หรือจั่งใดวะ เบิ่ง เต็มกระทะเลย เอ้า ช่วงนี้เฮาจะฟ้าวคนนะครูบา ครับผม ปรุงไปเลย โอ้ ครับ ใส่รสดี เอ้า ฮูน้อยโพดบ่รสดีก็เลย เสียงก็สิเปลี่ยนๆ จักหน่อยครับ ครับผม เทิงเว้ายากเทิงเจ็บปาก โอ้ ครับผม เอา ใส่รสดีลงไปเลย เอา น้ำปลาร้าจักหน่อยครับผม ถ้าแม่นบ่เฮ็ดกะบ่มีคลิปลงครูบา ผมต้มน้ำปลาร้าจักหน่อย มันสิมีความนัว ความหอม อ๋อ นี่ชูเฮา นี่ครับผม ใส่ลงไปเลยครูบา ครับผม กะเอาอย่างเก่า เนี่ย รอให้มันเปื่อยจักหน่อยแล้วเฮาจั่งสิมาใส่ผักเลยครับครูบา มาครูบา ต้นหอมผักชีใส่ลงไปเลย เนี่ย โอ้ แซ่บๆ คือเก่าพี่น้อง อันนี้สิเป็นปลาธรรมชาตินะครับ มาจากอ่างเก็บน้ำหนองปลาไหล มีต้มปลาต้องมีแจ่วครูบา นาวใส่ลงไปเลย เนี่ย แล้วก็น้ำต้มใส่ ตักใส่จักหน่อย เพิ่มความกลมกล่อมมัน ต้นหอมผักชีเฮามาเลย ใส่ลงไปเลย ต้นหอมผักชี ครับผม มันของคู่กันเลย มีต้มปลา มันก็ต้องมีแจ่ว เนี่ย แซ่บๆ ครูบา
ตำบักหุ่งใส่บักกอกแซ่บๆ แห้งแล้งแซ่บครูบา ครับผม โอ้ เบิ่ง แซ่บๆ นัวๆ